น้ำตาไหล หญิงรฐาโพสต์สุดซึ้งถึงแม่น้อย หลังเริ่มต้นชีวิตคู่ ขอบคุณแม่สามี แม่ลูกสุดจะกั้นน้ำตา ก็เป็นอีกวันสำคัญในชีวิตของลูกสาว แม่น้อยโพงามครับ วันที่หญิงรฐา ลูกสาวสุดรักสุดดวงใจที่ได้มีชีวิตคู่อย่างดีมีคนที่ดูแลดี หลังเข้าพิธีหมั้นและจดทะเบียนสมรสกับตุลย์ ตุลยเทพ หัวอกแม่ก็คงเป็นสุข หญิงรฐาโพสต์สวมกอดคุณแม่ด้วยน้ำตาแห่งความปิติในวันที่ลูกเป็นฝั่งเป็นฝาพร้อมกับได้เผยข้อความสุดซึ้งว่าเรามีอยู่กันสองคนมาตลอด วันนี้เรายังมีกันและกันต่อไป หญิงจะทุกข์จะสุข จะมีผู้หญิงคนนี้คอยเป็นกำลังใจเสมอ วันนี้ถึงแม้หญิงจะมีชีวิตคู่ แต่ทุกการเดินทางของหญิง จะมีแม่เคียงข้างและคอยสอนการใช้ชีวิตจากนี้ไปในทุกก้าว หญิงรักแม่นะคะ หญิงรฐานะครับ เธอยังได้โพสต์ภาพความอบอุ่นของสองครอบครัว ความสุขทั้งน้ำตาในวันสำคัญของทั้งคู่ พร้อมกับแคปชั่นว่า Family ขอบคุณแม่เกด แม่น้อย พี่กี้พี่เจี๊ยบ น้องเพลง ที่ดูแลทั้งหญิงและพี่ตุล จนทำให้เราได้มีวันนี้ ในวันที่เราสองคนจะช่วยกันดูแลครอบครัวนี้ให้มีความสุขมากขึ้นในทุกๆวันค่ะ ก็เป็นโค้ดข้อความซึ้งๆของหญิงรฐาครับที่ส่งถึงแม่น้อยโพงาม ในอีกวันสำคัญในชีวิตของลูกสาวอย่างหญิงรฐาครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ